ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกม Saint Seiya ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ 100% นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ID แล้วก็ Password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของ Saint Seiya นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการสุ่มตัวของฟิกเกอร์กันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 200 ตั๋วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าตัวของระบบฟิกเกอร์เลยนะ ตอนนี้เนี่ยมันจะเพิ่มพลังให้เราเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตัวของ stat พื้นฐานของเราเนี่ยมันเยอะถูกไหมนะครับ ก็คะแนนรวมตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ160,000นะครับซึ่งผมเนี่ยก็สุ่มไปตามมีตามเกิดนะครับก่อนหน้านี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมซื้อตัวของแพ็คมานะครับ แล้วคือมันได้แถมมาเยอะนะครับ ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองดูสักหน่อยนะครับ ว่าตัวของตัวสุ่มฟิกเกอร์ 200 อันเนี่ยมันจะบวกพลังมาเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูก่อนนะครับ ว่าพลังผมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งตัวของพลังของผมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ52 ล้านนะครับ52ล้าน2แสนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเพิ่มมาเยอะหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมมีตั๋วอยู่ประมาณ 200 นะครับ ก็อยู่ที่ดวงนะครับ คือถ้าเราสุ่มตัวของฟิกเกอร์สีทองได้เยอะเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มมาเยอะนะครับ คิดว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะเกลือหรือเปล่าด้วยนะครับ มานะครับ ผมมีอยู่ 200 ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มไปทั้งหมดเลยนะครับ จัดไปนะครับผมกล่องทองมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันไวหน่อยนะครับ นี่เราได้ตัวของฟิกเกอร์มาใหม่นะครับ ถือว่าดีนะครับ ไปนะครับลุยต่อเลยนะครับ roll ที่2นะเกลือนะครับ roll ที่ 3 จัดไปนะครับ ก็ได้ตัวของเจมินี่มานะครับ ซึ่งตัวของ rate ออกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทุกคนนะครับเผื่อใครที่แบบว่าไปเล่นเซิร์ฟใหม่อะไรเงี้ยเห็นป่ะนะครับซึ่งมันได้มาเยอะอยู่นะครับ มันออกง่ายนะครับ เพราะว่าตัวของ rate เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมลองดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ 10.25% นะครับ แล้วมันก็ไปหารตัวของฟิกเกอร์ตัวของเซนด้วยนะ แล้วก็จะเป็นตัวของคอร์ถูกไหมนะครับ มันก็อัตราออกเยอะอยู่นะครับ ก็ผ่านไปประมาณ 50 ทีละนะครับลุยต่อนะครับผม นี่นะครับมาอีกแล้วถือว่ามาดีนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวของชากะมาด้วยนะ อันใหม่นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าโอ้โหนี่ออกรัวๆนะครับ จัดไป ถ้ามารัวขนาดนี้ขอแบบสุ่มแบบเรื่อยๆเลยนะครับ นี่โอ้โหกดแบบรัวๆมารัวๆนะครับ จัดมา โอเค เริ่มเกลือละ เริ่มเกลือละนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองพักสักหน่อยนะครับ นี่เหลืออยู่ประมาณ 80 ครั้งนะครับ จัดไป มาเราไปพักไปแล้วนะครับก็ลุยต่อนะ โลที่2จัดมาโอ้โหหลังๆนี่คือเริ่มไม่ค่อยออกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่โอเคมาแล้วนะครับลุยต่อมา เหลือเท่าไหร่นะครับเหลืออยู่ประมาณ40นะครับตอนนี้ ไปครับขออีกประมาณสัก2ทองได้ไหม40ทองเนี่ยเอ้ย40ตัวเนี่ยนะครับขอแบบสัก2ทองนะครับนี่โอเคมาแล้ว1ขออีก1เอา สวยงามนะครับก็ได้มาถึง2เลยนะครับมาครับโลสุดท้ายหรือเปล่านี้โอเคครับโลสุดท้ายนะครับก็ถือว่าได้ทองมาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวทีนี้เราลองไปอัปเกรดกันนะครับอันนี้ผมจะอัพให้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะอัพกันไวหน่อยนะครับแล้วก็มีของใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอัพของคอร์สก่อนนะครับนี่เราอัพตัวของดาวแบบอัพทีเดียวไปเลยนะครับโป้งเข้าไปนะครับเพิ่มพลังมาเท่าไหร่ 480,000 นะครับอู้เยอะอยู่นะครับแล้วก็มาเป็นของเซนนะครับนี่เซนเราได้ของใหม่มาเยอะด้วยนะเปิดใช้งานก่อนนะครับแล้วค่อยอัปเกรดทีหลังนะครับ เปิดตัวของสกอร์เปียนมานะครับโอ้โห 160,000 แล้วก็เป็นตัวของชากะนะครับ 201,000 นะครับโอ้โหเพิ่มอย่างเยอะนะครับแล้วก็อัพดาวทีเดียวเลยนะครับโป้เข้าไปนะครับเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ 680,000 โอ้โห จุกๆนะครับผมอันนี้คือเรายังไม่ได้อัปเกรดนะครับก็เดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาทำการอัปเกรดตัวของเลเวลกันสักหน่อยนะครับเราได้ตัวใหม่มาเราก็อัปเกรดเลยเพิ่มตัวของ stack แถวกลางนะจัดไปนะครับโอเคเลเวล7นะครับแล้วก็เป็นตัวของสกอร์เปียนนะครับที่เราได้มาใหม่นะครับนี่แถวหลังนะครับจัดไป อัปเกรดไปเลยนะครับเลเวล7ไปก่อนละกันเนาะ นะครับแล้วก็สีทองเราน่าจะหมดแล้วนะอันนี้นะครับเดี๋ยวขอไปดูคอร์สแป๊บหนึ่งนะครับคอร์สนี่เราน่าจะไม่ได้มาใหม่เลยใช่ไหมนะครับโอเคไม่ได้ใหม่เลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาอัพตัวของคอร์สแบบธรรมดาก่อนนะครับนี่อัพไปเลยนะครับเลเวล7ผมขออัพเป็นเลเวล7ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมันน่าจะเหลือแหละนะครับถ้ามันเหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอัพตัวของสีทองละนะครับคือผมจะอัพกระจายกระจายกันไปก่อนนะเพราะว่ามันได้ตัวของ stack เยอะไงมันใช้ตัวของ EP น้อยนะครับแรกๆนะแต่ว่าถ้าเป็นหลังๆเนี่ยมันใช้เยอะละ เลเวล6เลเวล7นะครับอ๋อแต่ว่ามันก็ใช้แบบเท่ากันนะที่ผมลองสังเกตดูซึ่งตัวของหลอด EP เนี่ยมันใช้อยู่ประมาณ 1,600 เหมือนกันนะครับก็แสดงว่าเราน่าจะอัปเกรดได้เลยนะไม่ต้องอัปกระจายก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ใช้เท่าๆกันอยู่แล้วถูกไหมนะครับโอเคมาครับก็มันเหลือแล้วนะครับถ้ามันเหลือผมก็ไล่อัพให้กับตัวของเซนสีทองเลยดีกว่านะครับนี่มันใช้ประมาณ 1,600 เหมือนกันเนาะ โอเค เลเวล9เลเวล10นะครับแล้วก็ เป็นตัวของชากะไหมไม่ดีกว่านะครับเป็นแถวหน้าดีกว่าไปเลเวล8นะครับโอเคเราก็อัปเกรดครบละนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวของพลังกันนะครับซึ่งตัวของคะแนนรวมตรงเนี้ยมันเพิ่มมาแบบไม่ค่อยเยอะนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวของพลังกันดีกว่านะครับว่าจะเด้งมาเท่าไหร่นะครับโอเคครับก็นี่เลยนะครับซึ่งตัวของพลังที่เราเพิ่มมาเนี่ยนะครับยังไม่พ้นเลข2นะครับก็ยังเป็นตัวของ5288นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็น5222ถูกไหมนะครับก็เพิ่มมาประมาณ 600,000 กว่าๆนะครับแต่ว่าพลังที่เราเพิ่มมาเนี่ยนะครับคือมันก็เพิ่มเป็นล้านเลยนะที่เราเห็นนะครับแต่ว่าทีมหลักที่เราได้เนี่ยประมาณ 600,000 กว่าๆนะครับโดยรวมนะครับก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเราแบบว่าไปซื้อตัวของเพชรเนี่ยอัดนะครับคือสมมติว่าถ้าเราอยากจะอัดพลังเนี่ย200 ตั๋วนะครับคือเราจะเสียเท่าไหร่นะครับนี่นะครับก็ประมาณ 32,000 เพชรถูกไหมนะครับเพราะว่า100 ตั๋วเนี่ยประมาณ 16,000 นะครับ30,000 เพชรนะครับคุ้มหรือเปล่านะครับกับตัวของพลังที่เราได้มาประมาณ 600,000 กว่าๆนะครับก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับผมก็แนะนำทุกคนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าให้เก็บเรื่อยๆดีกว่านะครับเก็บตามตัวของกิจกรรมก็ได้นะครับคือมีค่อยสุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าเอาตัวของเพชรเนี่ยมาซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันเปลืองนะครับประมาณนั้นนะซึ่งอันนี้นะครับผมก็มาเทสให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าขนาดผมเนี่ยมีพลังพื้นฐานที่เยอะนะครับในณตอนนี้นะครับคือเราแบบเปิดมา200อันเนี่ยนะครับคือมันแทบจะไม่ค่อยขึ้นเลยผมเลยมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเป็นสุลต่านอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถใช้เพชรทุ่มได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็ช่วยในการดันพลังของเราเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็ต้องเสียเยอะหน่อยนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคก็แค่นี้ดีกว่านะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ